เป็นอย่างที่หลวงตาพูดจริงๆนะคะ คุยเรื่องทางโลกแต่เป็นเรื่องของทางธรรมเข้ามาสอดแทรกชี้ให้เราเห็นนะคะ นั่นแหละเนาะ ใครก็ตามที่มาเจอกันนะคะ ก็ให้ไปเพียรทำเอานะคะ ทำได้ทุกคนนะคะ ไม่ใช่ว่าเราจะทำไม่ได้ เราทำได้ทุกคนอยู่ที่ว่าเราจะตุมุ่งมั่นขนาดไหน เมื่อเราทำได้แล้วแบบที่ท่านสอนนะคะ เราจะรู้เลยว่า เฮ้ย ชีวิตที่มันมีความสุขมันเป็นแบบนี้นี่เอง มันไม่ต้องการอะไรเยอะนะคะ มันรู้สึก มันรู้สึกเหมือนเราฉลาดขึ้นนะหาความสุขให้ตัวเองเป็นอะไรเงี้ยนะ หามุมให้ตัวเองสุขเป็นนะนะคะ โดยที่ไม่ต้องอ้างอิงปัจจัยจากภายนอกอยู่ ตามไร่ตามนาตามทุ่งตามอะไรก็ตามทำอะไรอยู่ก็ตามมันจะรู้สึกเบารู้สึกเพลิน งานก็ทำไป นะคะ งานก็ทำไปจิตก็ภาวนาไปแผ่บุญไปนะคะ มันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ คุยกับโลกวิญญาณทางความรู้สึกไปทางทางจิตนะคะนะคะ ว่าดูแลตรงนั้นตรงนี้หน่อยนะคะนะคะ เราก็จะคุยไปทางจิตเรานะคะ ประมาณนั้นนะ มันมีอยู่คลิปหนึ่งเมื่อเช้าไปดูรู้สึกสะท้อนใจมากเลย มีผู้ชายคนหนึ่งอะค่ะ เขาจัดการแม่เขาที่เคหะร่มเกล้านะคะ ที่ เนี่ยใกล้ๆบ้านพี่ชายดิฉันเลยเคหะร่มเกล้าสมัยที่เขายังไม่ขายบ้านนะคะ ตรงนั้นเลยนะคะ ใกล้ๆเลย คือแกเนี่ย แต่ก่อนเนี่ยเขาบอกว่าเอ่อ แกจัดการแม่แกเนาะ แล้วแกแกไปวางไว้ตรง ตรง อ่างอาบน้ำนะคะ ที่ที่บ้านเขานะคะ แล้วก็เอาผ้าลง แล้วก็เอาเทปูน แล้วก็ผ้าลง แล้วก็เทปูนทับอะไรเงี้ย แล้วหลายวันแกก็เลยเดินขึ้นไปโรงพัก แล้วก็มีนบุรีอะค่ะ บอกว่าจับผมหน่อย ผม จัดการแม่ผมเสียชีวิตไปอะไรเงี้ยนะคะ ผม น่าจะสามหรือสี่วันนี่แหละค่ะ แล้วเขาบอกว่าเขาหิวข้าวอะไรเงี้ยนะ เขายื่นบัตรให้ตำรวจ เป็นบัตรของคนที่ มีปัญหาด้านสมองค่ะนะคะ แล้วทีเนี้ยเหมือนเป็นจิตเวชเออจิตเวชนะคะ เขาก็เลยส่งตำรวจไปดูเป็นจริงๆ คือแกจัดการชีวิตของแม่แกนะคะ แล้วทีเนี้ยเขาเขาก็เลยไปดูคลิปเก่าแก แกลงคลิปนะคะ แกลงน่าจะดิฉันไม่รู้ว่าลงใน YouTube หรือเปล่า แต่ว่าดิฉันเห็นลงข่าวใน YouTube เมื่อเช้าเนี่ยเขาเอาคลิปของแกมาน่ะ แกบอกว่า เหมือนแก